แสงตะวันสาดส่องทะลุผิวเมฆเป็นสีทองผ่องอภัยแม้แต่ลงเพี้ยนพังผุก็ไม่อาจจะระบุชื่อของเขาได้ เขาเป็นเพชรเหรอ
ไม่ใช่
เป็นทอง
ไม่ใช่
เป็นนาค
ไม่ใช่
เป็นดิน
ไม่ใช่
เป็นหิน
ไม่ใช่
เขาเป็นใครมาจากไหนไม่มีใครทราบแม้แต่ข้าพเจ้าผู้พากย์เองก็ไม่รู้ไอ้ชาติหมานี่เขาเป็นใคร ครับเขาเป็นหนุ่มลูกอัครมหาเศรษฐีมีเงินจับจ่ายใช้สอยเป็นจำนวนถึง 3,000 ล้านบาท เขาเป็นทายาทคนเดียวของซอตาภูเขาทอง เขาเป็นทายาทคนเดียวของธรรมชโย
พระมาเกี่ยวอะไร
วันนี้จะเป็นงานระดับ VIP ต้องเอาเก๋งคันงามไปรับสาวคนรักตรงไปที่โรงรถกดสวิตช์อัตโนมัติเปิดประตูโรงรถ ประตูโรงรถเปิดอ้าตรงไปที่โตโยต้า MR2 แหมรถคันนี้ยังสวยถูกตาถูกใจเสียเกินเอามือลูบด้วยความทะนุถนอม
นี่รูปรถเล่นๆกับหมานี่เฮียสูงหน่อยสิรถนะสูงหน่อย
เอามือลูบด้วยความทะนุถนอม
นี่รถเก่งไม่ใช่10 ล้อ ระดับอกระดับอก
มองที่มือด้วย คุณพระช่วย
อะไร
โอ้โหรถคันนี้ทำไมฝุ่นเกอะกังอย่างนี้เอาไปรับแฟนสาวต้องโดนต่อว่าแน่หันมาทางซ้าย แน่นอนหนุ่มนักธุรกิจเขาต้องขี่ BM เขาตรงไปนั่งที่ BM แล้วก็ปั่นออกไป
จักรยาน
อ้าวเอา BM อะไรอ่ะ
BM ซีรีส์7โหล
โอ้ซีรีส์7จอดรอเขาอยู่ครับดึงกุญแจมาหนึ่งดอกไขไปที่ประตูรถทันที เอ๊ะทำไมไม่ออกอ่ะนี่มันกุญแจเติร์กเหวี่ยงทิ้งหยิบขึ้นมาอีกดอกไขไปที่ประตูรถเอ๊ะไม่ออกกุญแจเซฟเบี่ยงทิ้งหยิบขึ้นมาอีกดอกไขไปที่ประตูรถ เฮ้ยดอกนั้นใช่
อ้าวเฮ้ยเหวี่ยงไปนะนู่นนะน้อง
พี่หนวดช่วยโยนกุญแจ
โอเค
ไขประตู เปิดออก ขึ้นไปนั่ง สตาร์ทเครื่อง
ขาไม่เหยียบคันเร่งอะไรท่าน บิดแต่กุญแจ ขาเหยียบคันเร่ง ลองดู สนุกไหมเนี่ย รถมันติดแล้วจะเบิ้ลทำไม
โอ้ที่กับผม ท่อเฮดเดอร์กำลังใส่เกียร์หนึ่งนาที เกียร์สองเกียร์สามเกียร์สี่เฮ้ยหยุดโอ้นี่มึงขับพวงมาลัยซ้ายด้วยเหรอเนี่ย
รถสปอร์ต
โอ้โหสตาร์ทใหม่สตาร์ทใหม่ ใส่เกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามเกียร์
โอ้ยนี่สามล้อ รถสปอร์ตพ่อเกียร์อะไรอยู่ตรงกลางเหรอ ย้ายเกียร์ไม่ โอ้ยย้ายเกียร์เป็นหนังตะลุงเลย
ใส่เกียร์ออโต้ เหยียบไป120 140 180รถเลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวาเข้าทางตรงไฟแดงเบรก เพื่อเป็นการฆ่าเวลาล้วงมือในกระเป๋ากางเกง หยิบบุหรี่ยี่ห้อหม้อเบลเลอร์
มาเบลโล
กระแทกมวนออกจากซองโยนใส่ปากด้วยความแม่นยำ
โอ้ยล่วงอยู่นี่ไอ้สัตว์นี่ล่วงอยู่นี่
ตาดี หยิบไฟแช็กออกมาโชว์ยี่ห้อด้วย
ยี่ห้ออะไร
ตาพญานาค
ดูป้อง
เขาจุดดูปิ
ดูป้อง
จุด
ป้อง โอ้ยแม่นมากที่ล่วงอะบุหรี่ไอ้สัตว์
โอ้ย อัดควันเข้าปอด พ่นควันไปทางยาว อัดควันเข้าปอดอีกครั้งพ่นควันเป็นภาษาอังกฤษ
Thank you
มะเร็ง